สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนครับผมมื้อนี้กะอยู่กับผมแม็กคนเดิมครับมื้อนี้มื้อนี้ผมก็สิมากิน <coughs> ตำบักหุ่งครับตำบักหุ่งกุ้งสดครับมื้อนี้ โอเคครับผมกะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเฮามากินกันเลยครับมาเด้อพี่น้องเอ้ย กินตำบักหุ่งกุ้งสดครับมื้อนี้ กุ้งสดๆนี่เลี้ยงหลักสากอยู่มา อือ อืม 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 ตำบักหุ่งเด้อพี่น้องเอ้ยมา ตำบักหุ่งกุ้งสดครับ อืม อืม บรรยากาศยาม บ่ายๆค่ำๆแลงๆเด้อมื้อนี้ <coughs> ตำกุ้งสด ตำบักหุ่งกุ้งสด อืม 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 ผักก็มี <coughs> ผักกะหล่ำ บักถั่วครับแล้วก็บักแตง อืม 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 น้ำปลาแดกครับ <coughs> นัวๆน้ำปลาแดกนัวๆนี่เออ สุดยอดเลย อืม อืม น้องเอ้ยยังมาแซ่บจ้ะเนาะบาดนี่ หิวข้าวไปจ้า <laughs> อืม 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 <coughs> ตำแต่กุ้งอย่างเดียวคือสิคักเนาะ น้ำปลาร้า น้ำปลาแดกบ้านเฮาเออนี่ อืม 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 กุ้งตัวใหญ่ครับเออนี่ อืม ใหญ่บ่บ่ใหญ่ปานใดดอกเนาะ อืม อืมอืม กินในดอกงานถนัดเลย กินแต่ในกินได้ในดอกพุทธว่างานถนัด อืม มีหน่อไม้พร้อม เบิ้ลเบิ้ลครับเบิ้ล <coughs> ตำบักหุ่ง <coughs> ตำบักหุ่งใส่กุ้งสด <coughs> โอ้ปาดคอดีแท้ โอ้กุ้งสดๆเลยครับ ข้าวข้าว ข้าวอีหลีโอ้ ข้าวเดียวเบิด <laughs> อืม กุ้งสดแต่ว่าข้าว ข้าวเดียวเบิด อืม ตัวไอ้ตัวไอ้ <coughs> เด้อพี่น้องเอ้ย มาอยู่เอ้ย มากินเออมากินนะผมเด้ออืม โอ้ ขออภัยอะไรครับ เผ็ด อืม โอ้ตัวนี้คือใหญ่แท้ เนี่ย อืม โอ้ย ไห้ได้บัดเนี่ย เผ็ด โอ้เผ็ดแหละ โอ้ย เออใครเนี่ย <laughs> อืม ต่อ กำลังแซ่บ อืม ห่วย ล้างแตงบ่หล่อนบ่ อืม อืม แซ่บ เผ็ดแซ่บ นัว ครบเครื่องครับมื้อนี้ อืม โอ้ ให้เลยให้อีกแล้วคลิปนี้ผมให้อีกแล้ว โอเคครับผมกะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังครับกะมานั่งกิน อ่าตำบักหุ่งกุ้งสดครับให้พี่น้องเบิ่งนะครับมื้อนี้ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ผมนำด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผมสำหรับคลิปนี้ครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับผู้ใดอยากเฮ็ดคลิปหยังก็คอมเมนต์มาเลยเด้อครับผมอยากให้กินหยังก็คอมเมนต์มาโอเคสำหรับคลิปนี้ต้อง ขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับสวัสดีครับ